ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระปิดตาเนื้อทองแดงมาให้ชมกันองค์หนึ่งครับ ซึ่งองค์นี้ต้องบอกว่าเรื่องของพุทธศิลป์เรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยครับ เป็นอีกองค์หนึ่งที่แปลกตา เพียงแต่ว่าเรื่องของการปั้นหุ่นเทียนเนี่ยครับ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ คือ พระปิดตาแบบนี้ครับ ในมุมมองของผมเนี่ยคือเป็นพระปิดตาสายใต้ เราจะเห็นได้ว่ามีพระปิดตาสายใต้ที่ใช้การปั้นมือแบบนี้ครับ ออกมาให้เห็น คือด้วยการสร้างด้วยวิธีการปั้นของช่างสมัยนั้นเนี่ยครับ เราจะเห็นเลยว่าเราจะตัดเรื่องของการถอดพิมพ์ออกไปเลย เพราะด้วยมิติของการสร้างเนี่ยครับ คือชัดเจนอยู่แล้ว เราไม่สามารถจะถอดแบบ ของพระทรงแบบนี้ได้ครับ เพราะมิติของพระเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าแขนเป็นแขนเป็นกลมๆลอยอยู่แบบนี้ครับ มันถอดแบบไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เรามีพระ ในลักษณะแบบนี้ครับ เบื้องต้นมันคือพระที่ทำมือครับ เพราะฉะนั้นพระทำมือ พระปั้นด้วยมือ แล้วใช้เนื้อ ทองแดงที่มีต้นทุนสูง การที่เราเห็นเราวิเคราะห์แบบนี้ มันก็ ตัดเรื่องของพระย้อนยุคไปได้อยู่แล้วครับ พอตัดพระย้อนยุคไปได้อยู่แล้ว เราก็มาดูกันครับว่าพระเก่าทันยุคแบบนี้มันให้มุมมองแบบไหน เราเห็นอะไร แล้วเราก็ใช้ ลักษณะของพระองค์นี้ครับไปเปรียบเทียบ ไปเทียบเคียงกับพระอื่นๆว่ามันมีความสอดคล้องมันมีความคล้ายคลึงกันตรงไหนแล้วเราก็ใช้จุดนั้นล่ะครับ มาใช้ในการศึกษามาใช้ในการพิจารณา สำหรับผมเองมองว่าพระแบบนี้ ไม่มีทางเป็นพระเก๊ไม่มีทางเป็นพระย้อนยุคได้เลยครับด้วยเหตุผลคือวิธีในการสร้างทำยากกว่า การจะขึ้นจะปั้นหุ่นเทียน ต้องใช้เวลาใช้ความละเอียด แล้วก็ทำได้ยากกว่าเพราะว่าใช้มือปั้นใช้มือกดรอยนิ้วมืออะไรแบบนี้ครับเสียเวลา คือหลายคนเนี่ยครับคิดถึงวิธีการทำการสร้างเนี่ยครับ มันก็ทำได้ครับการจะบอกว่าปั้นแบบนี้แล้วก็เข้าดินเข้า ลวดทำขั้นตอนปกติแล้วก็ไปหล่อเนื้อทองแดงมาอะไรมา แต่ในความเป็นจริงอะครับไม่มีใครเขามานั่งทำอะไรแบบนี้ครับสำหรับช่างที่หล่อพระเนี่ยเวลาขั้นตอนของการเททองเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆแล้ว ต้องบอกว่าด้วยอุณหภูมิด้วยการเผาพิมพ์ด้วยการเผาทองเหลืองด้วยการหลอมโลหะเนี่ยครับ มันอันตรายเพราะฉะนั้นช่างหล่อแบบโบราณเนี่ยจะให้ความสำคัญกับขั้นตอนแล้วก็วิธีการตรงจุดนี้มากๆเพราะฉะนั้นใครจะมาเล่นจะมาทำอะไรในขั้นตอนนี้ต้องบอกว่า แทบจะพูดว่าไม่มีใครกล้าครับ เราจะระมัดระวังเพราะว่าเรากลัวอุบัติเหตุในการที่จะเผาทองเหลืองเผาโลหะด้วยอุณหภูมิสูงระดับนั้น เพราะฉะนั้นอยากบอกว่าพระสายใต้แบบนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยมองข้ามเพราะคิดว่าดำๆแบบนี้คือทองเหลืองทำเก่า หลายๆคนคิดว่าพระแบบนี้เป็นพระของเล่นบ้างอะไรบ้างซึ่งวันนี้การพิสูจน์มันไม่ได้ยากเลยครับการพิสูจน์เนี่ยมันได้เห็นชัดเจนว่าแบบนี้คือเนื้อทองแดงเถื่อน คือ บางคนเข้าใจว่าเป็นพระเนื้อนาค ซึ่งถ้าท่านมีพระสีแดงๆแบบนี้ครับแล้วเป็นเนื้อนาคนี่ต้องบอกว่ายินดีกับท่านด้วยเลย เพียงแต่ว่าถ้าการตรวจสอบแล้วเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยครับ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ เพราะพระหล่อโบราณเนื้อทองแดงเนี่ยครับมันไม่ได้มีมากมายอะไรนะครับในมุมมองของผมที่ตรวจสอบพระมาเป็นพันองค์เนี่ย ผมอยากจะใช้คำว่าไม่ถึง 5% นะครับที่เราจะเจอพระเนื้อทองแดง แล้วองค์นี้ถ้าขยายดูที่ด้านบนเนี่ยครับ จะเห็นเรื่องของเม็ดกรวดเม็ดแร่เนี่ยสวยงามชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้น ผมอยากบอกว่าพระปิดตาสายใต้แบบนี้ครับ บางคนบางตำราเนี่ยคุยกันระดับ 200-300 ปี มองว่าจะเก่าแก่กว่าพระปิดตา ท้ายย่านซะอีกนะครับ เพียงแต่จุดนั้นเราหาคำตอบต่อไปครับเรื่องของความชัดเจนเรื่องของประวัติ เพียงแต่สิ่งที่อยากบอกอยากชวนดูคือ ธรรมชาติที่ผิวพระของพระปิดตาเนื้อทองแดงองค์นี้ครับ เราขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงเราดูผลการสแกนเนื้อโลหะ ถ้ามีประโยชน์เราก็ใช้ข้อมูลแบบนี้แหละครับไปเปรียบเทียบไปศึกษากับพระหล่อโบราณอื่นๆซึ่งผมเองเนี่ยทำพระหล่อโบราณเนื้อทองแดงเถื่อนไว้หลายคลิป ใครถ้าชื่นชอบลงไปศึกษาลงไปดูเปรียบเทียบครับว่าแบบนี้มีโอกาสเป็นพระเก่าทันยุคไหม ผมเองเนี่ยอยากจะบอกว่าผมเปิดให้ดูทั้งหมดหมายความว่าผมขยาย ให้ดูผิวพระอย่างละเอียดผมนำพระไปตรวจสอบดูเปอร์เซ็นต์โลหะ ซึ่งจะทำให้ท่านมีข้อมูลเห็นทุกมุมทุกมิติที่ผมสามารถเปิดเผยได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับการศึกษาการสะสมวันนี้ท่านต้องมีข้อมูลแล้วท่านก็คิดท่านก็พิจารณาด้วยตัวท่านเอง คือวันนี้เราทำได้มากกว่าการที่หยิบกล้อง 10x มาแล้วก็ชี้ตำหนิชี้จุดตายครับ ลองถามคนที่เคยหล่อพระมาดูสิครับว่าเขาคิดยังไงกับวิธีการพิจารณาด้วยตำหนิจุดตายอย่างที่พูดว่าผมเองก็เป็นคนที่หล่อพระ มาก่อนก็แชร์ประสบการณ์แชร์มุมมองของคนที่ทำงานจริงมาให้ท่านได้รับรู้รับทราบ เนี่ยครับพอเราเข้ากล้องกำลังขยาย เราจะเห็นผิวพระว่ามีลักษณะการผุกร่อน มีร่องรอยความเหี่ยวย่นค่อนข้างชัด แล้วที่ด้านบนอย่างที่ผมบอกว่าเราจะเห็นเม็ดกรวดเม็ดแร่เห็นไหมครับ สวยงามชัดเจนดี ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าแบบนี้ครับน่าสนใจมากๆเนี่ยครับลองดูมุมมองแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันครับเนี่ยครับสวยงามจริงๆผิวพระ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับ พระปิดตาเนื้อทองแดงองค์นี้ครับ คืออย่างที่ ผมพูดไว้ว่าเราไม่ได้เห็น พระหล่อเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยครับเราไม่ได้เห็นมากมาย เพราะฉะนั้นการที่จะเห็นตัวอย่าง เห็นภาพที่ จะขยายให้เราได้ดูเนื้อดูผิวแบบนี้ครับเราไม่ได้เห็นบ่อยเลย เพราะฉะนั้นถ้า ใครสนใจครับ อยากชวนย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมทำไว้ของพระเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยครับ ผมมีโอกาสได้ทำไว้ หลายคลิปด้วยกัน มีทั้งเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพง มีทั้งเหรียญหลวงพ่อทา มีทั้ง หลวงปู่ทวดเตารีด มีทั้งพระกริ่งปวเรศนะครับ ท่านลองไปย้อนดูแล้วเปรียบเทียบด้วยตัวท่านเองครับว่า ความคล้ายคลึงความเชื่อมโยงของการเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระเนี่ยครับมันมีความเหมือนมันมีจุดไหนให้ท่านได้สังเกตบ้าง แต่เบื้องต้นเนี่ยครับ สำหรับจุดนี้คือจุดที่ เป็นรอยนิ้วมือครับ ที่ผมให้ดูตรงนี้ชัดๆเพราะว่าเราจะเห็นเม็ดแร่เห็นไหมครับ สวยงามจริงๆตรงนี้คือเขาฝังอยู่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเป็นการหล่อแบบโบราณ เป็นการจุ่มทาดินนวลจริงๆเนี่ย เราจะได้เห็น เม็ดกรวดเม็ดแร่ฝังอยู่ที่ผิวพระแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วการที่เราได้เห็นสีสนิมของเขาเนี่ย มีหลายๆโทนสีมีเข้มมีอ่อนซึมให้เราได้เห็นอยู่แบบนี้ครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าสนใจ แล้วอย่างที่พูดนะครับ พระ ต่างที่ต่างทางที่ผมทำคลิปให้ดูเนี่ยครับ โอกาสที่จะทำพร้อมกันมันไม่น่าจะเป็นไปได้ คือหลายคนเนี่ยพยายามจะมองว่า เอ๊ะใช้ท่อแอร์มาแล้วเราจะได้เห็นแบบนี้ไหม คือผมเองยังไม่ได้มีโอกาสเอาท่อแอร์เอาทองแดงยุคใหม่ไปสแกน เพียงแต่ว่า สิ่งที่ผมจะตั้งข้อสังเกตคือ ถ้าพระหล่อยุคใหม่เราจะได้เห็นผิวแบบนี้ไหมครับ เราจะได้เห็นเม็ดแร่ฝังอยู่ที่ผิวเราจะได้เห็นความเหี่ยวของเขาแบบนี้ไหมครับ ซึ่งจุดนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่นักสะสมได้เอาไว้พิจารณาเอาไว้เปรียบเทียบ เนี่ยครับเราจะเห็นโทนสีของสนิมทองแดงเขาเนี่ย มีเข้มมีอ่อน มันจะไม่ได้สีเข้มโทนเดียวกันเห็นไหมครับเห็นสีส้มสี น้ำหมากซึมอยู่ที่ผิวผมมองว่าแบบนี้น่าจะใช้เอาไว้เปรียบเทียบได้แล้วดูเม็ดแร่เม็ดกรวดที่อยู่ที่ด้านบนนี้เห็นไหมครับ คือ ในมุมของผมในจุดที่ผมวิเคราะห์เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าตัวเม็ดกรวดเนี่ยครับอยู่ที่ด้านบนอยู่ที่ เศียรอยู่ที่ศีรษะพระเนี่ยครับ ผมมองว่าด้วยการจุ่มทาดินนวลเนี่ยครับ เม็ดกรวดตรงนี้เนี่ยเขาจะหนัก พอจุ่มทาดินนวลตรงนั้นกว่าดินนวลจะแห้งเนี่ยครับ เม็ดกรวดที่หนักๆมันจะไหลมากองอยู่ที่จุดนี้ครับ แล้วเนี่ยครับจุด ที่เม็ดกรวดเม็ดแร่ฝังอยู่เนี่ยโอ้โหสวยงามครับ ดูร่องรอยที่เราได้เห็นดูโพรง ที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับ คือผมมองว่าการพิจารณาวันนี้ความสมเหตุสมผลมัน หาได้ไม่ยากเลยครับเพียงแต่ว่า อยู่ที่วิธีการคิดของแต่ละท่านอยู่ที่วิธีการพิจารณา ผมเองนำเสนอข้อมูลผมเอง นำพระมาขยาย นำพระไปตรวจสอบดูเปอร์เซ็นต์โลหะแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของคนที่เคยหล่อพระมาก่อนให้ท่านได้ฟังให้ท่านได้วิเคราะห์ให้ท่านได้มีข้อมูลในอีกด้านหนึ่งเอาไว้สำหรับการพิจารณา เนี่ยครับดูสนิมทองแดงภาพนี้จะค่อนข้างชัดเลยว่าสีของเขานี่มันจะหลายโทน แล้วเขาไม่ได้เข้มเป็นปื้น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจุดแบบนี้ที่อยากชวนดูที่อยากให้ท่านเอาไปเปรียบเทียบกับพระที่ท่านมี เนี่ยครับดูด้านหลังดูที่ยันเห็นความเหี่ยวเห็นโทนสีเห็นไหมครับ แบบนี้ถ้าพูดถึงการทำสีทำเก่าเนี่ยครับ มันยังไม่สามารถทำได้ ออกมาแล้วดูกลมกลืนแบบนี้ แล้วด้วยผิวเห็นไหมครับ โอ้โหสวยงาม ในขณะที่ เราพิจารณาเรามองพระแบบนี้ครับ ผมไม่เห็นจุดที่เขาจะทำขึ้นมาเพื่อการพาณิชย์เลยด้วยเหตุผลคือพระไม่ใช่พิมพ์นิยม ด้วยเหตุผลคือพระขึ้นมือทำยากเสียเวลาทำทีละองค์ด้วยเหตุผลคือพระต้นทุนสูงเนื้อทองแดงเถื่อน คือที่ผมพูดมาผมกำลังจะบอกว่า เป็นพระที่ แท้ทันยุคแน่นอน เพราะองค์ประกอบทุกอย่างมันลงตัวไปหมดครับ เพราะฉะนั้นอยากบอกว่าถ้าท่านเชื่อผมหรือท่านคล้อยตามกับสิ่งที่ผมพูด ผมก็อยากให้ท่านนำหลักการนี้ไปใช้ไปเปรียบเทียบด้วยตัวท่านเอง ดูผิวพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงดูองค์ประกอบความเก่า ในขณะที่ มีโอกาสก็นำพระไปสแกนไปดูเปอร์เซ็นต์โลหะที่ชัดเจนเพื่อ ให้ท่านมีข้อมูลในอีกระดับหนึ่ง คือวันนี้ครับหยิบพระแบบนี้บางคนโอ้โหพูดไปไกลเลยครับว่าแบบนี้เนื้อนาค บางคนก็บอกว่าแบบนี้เนื้อสำริดครับ ซึ่งความชัดเจนมันก็ได้อย่างที่ผมพูดว่า นี่คือพระเนื้อทองแดงเถื่อน เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากบอกคือ พระสีแดงๆเข้มๆแบบนี้ครับ ก็มีการทำเก่า ก็มีการทำให้เหมือนเนื้อทองแดงแบบนี้ก็มีครับ พระหลายองค์เนี่ยผมก็เช่าหามาในราคาเนื้อทองแดงนี่แหละครับราคาก็จะถีบตัวขึ้นไป แต่พอไปสแกนขึ้นมามันก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับมาล้างมาเช็ดหน่อยตัวสีแดงๆสีเข้มๆเนี่ยมันก็ซีดมันก็จางออกไปก็จะได้เห็นเป็นเนื้อทองเหลืองแต่แบบนี้ครับมันชัดเจนด้วยเปอร์เซ็นต์มันก็ชัดอยู่แล้วแล้วยิ่งมาขยายดูจุดนี้ครับเห็นไหมครับ สีสนิมเขาสวยงามอยู่แล้วร่องรอยการผุกร่อนที่ได้เห็นเนี่ยครับมันชัดเจนเม็ดกรวดเม็ดแร่ที่ผิวพระแบบนี้ คือมันไม่ต้องพูดเยอะในมุมของผมมันอยู่ที่ว่าท่านเองคิดอย่างไรอะครับ คือผมพยายามจะให้ท่านได้รู้ได้ทราบ แล้วท่านก็พิจารณาด้วยตัวท่านเองท่านหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตัวท่านเอง คือผมไม่ได้คิดว่าจะมาฟันธงจะมาชวนดูแบบว่าชี้ตำหนิจุดตายเลยครับให้ดูธรรมชาติแบบนี้เนี่ยครับดูเม็ดกรวดเม็ดนี้โอ้โหสวยงามชัดเจนเลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันครับ องค์นี้นี่สแกนมามีทองแดง 95.57 มีพลวง 4.011 มีตะกั่ว 0.154 ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ที่พบมีเรื่องของสังกะสี นิกเกิล ดีบุก ลูทีเนียม อินเดียม แคดเมียม เหล็ก โมลิบดีนัม ออสเมียม เนี่ยครับพอเรา สแกนเนื้อขึ้นมาเนี่ยครับเราเห็นเลยว่ามันทองแดง 95 แล้วมีพวง 4 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ การเห็นพวงปริมาณ 4% เนี่ยครับ แทบจะบอกว่า นี่คือการใช้แร่ทองแดงตามธรรมชาตินะครับ ถลุงมาแล้วก็มาหล่อพระ ซึ่งถ้าเป็นทองแดงยุคใหม่ครับเขาจะไม่ได้บริสุทธิ์แบบนี้ในขณะที่การปนพวงมา 4% เนี่ยครับมันค่อนข้างชัดเลยว่า มันคือแร่ธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นการเห็นแบบนี้มันสบายใจไป 80-90% แล้วครับ คือท่านเองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่หรือว่ามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่เอาจุดนี้ไปขยายความไปหาข้อมูลเพิ่มครับ แต่ถ้าท่านเชื่อในสิ่งที่ผมพูดท่านก็เอาภาพแบบนี้ครับ เอาผิวพระแบบนี้ไปใช้ในการพิจารณา เอาผิวที่มีร่องรอยความเหี่ยวย่นร่องรอยการผุกร่อน เอาสีสนิมแบบนี้ครับ เอาไปใช้เปรียบเทียบเอาไปหาข้อมูลเพิ่มเติม อย่างที่ผมพูดว่าถ้าไม่มั่นใจ ท่านลองย้อนไปดูคลิป พระเนื้อทองแดงเถื่อนของผมในหลายๆคลิปนะครับ ลองดูลองเปรียบเทียบดูซิว่ามันน่าเชื่อถือหรือไม่ นี่ครับจุดนี้ที่โอ้โหอยากชวนดูย้างภาพแบบนี้นานๆให้ท่านได้เห็นว่ามีเม็ดกรวดเม็ดแร่อยู่ที่ผิวที่ดูไม่จงใจ การเห็นร่องรอยการผุกร่อนความไม่เรียบความเหี่ยวย่นที่ผิวแบบนี้ เห็นสีสนิมเห็นไหมครับสีสนิมสีน้ำหมากสีส้มๆเข้มๆซึมๆอยู่ที่ผิวแบบนี้มันคือธรรมชาติมันคือองค์ประกอบความเก่า ที่ เราเอาไปใช้ วิเคราะห์ เราเอาไปใช้พิจารณาได้กับพระหล่ออื่นๆนะครับ คือผมเองคุยกับหลายๆคนเนี่ยครับสายตรงในหลายๆจุดเขาจะมีจุดพิจารณา จุดดูของเขา ในแต่ละพระแต่ละสกุลของเขาอะครับ แต่ในมุมของผมผมมองว่าองค์ประกอบความเก่าแบบนี้มันใช้ได้กับพระหล่อโบราณทุกสกุลล่ะครับ คือความเก่า มันใช้ได้ ในขณะที่การสแกนเนื้อโลหะมันก็ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัด เพราะฉะนั้นอยากฝากไว้แบบนี้ครับว่าวันนี้การสะสมการพิจารณาเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่ายุคเก่ามากโอ้โหนี่ให้ดูที่ก้นที่รอยตะไบเห็นไหมครับ มีร่องรอยของเม็ดกรวดเม็ดแร่ฝังอยู่ คือผมเองก็ไม่มั่นใจว่าพระแบบนี้เป็นการเทช่อหรือว่าเป็นการเททีละองค์ เพียงแต่จุดที่ เขาต้องการให้ฐานเรียบหรือว่าแต่งให้เรียบร้อยเขาก็จะมีการตะไบ ซึ่งรอยตะไบมันก็จะมีความเหี่ยวความย่น เห็นไหมครับมันจะมีเหมือนเสี้ยนๆขวางไปขวางมาเนี่ยให้เราได้เห็น เพียงแต่ถ้าพระไม่ได้ล้างไม่ได้กัดผิวมาเราจะเห็นสีสนิมเขาซึมอยู่ที่ผิวแบบนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าองค์ประกอบความเก่ามันใช้ได้กับ พระหล่อโบราณทุกสกุลล่ะครับ เพราะฉะนั้นอยากบอกว่าวันนี้ท่านต้องมีกล้องกำลังขยายสูงแล้วครับเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงเลยครับเมื่อก่อนหลักพันเดี๋ยวนี้หลักร้อยแล้วครับต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กเนี่ยใช้งานได้ง่ายๆเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากฝากไว้เหลือเกินว่าเราพิจารณาพระหล่อโบราณเราทำได้มากกว่าการนั่งเพ่ง 10x เราทำได้มากกว่าการท่องจำตำหนิจุดตายแล้วชี้ด้วยจุดนั้นนะครับ อย่างน้อยที่สุดเทคโนโลยีหรือวิทยาการเนี่ยครับเขาตอบแทนเขาอธิบายแทน ตำราแทนหนังสือได้มากมายเหลือเกินครับ ในขณะที่สิ่งที่ผมพูดผมแชร์จากประสบการณ์เพราะฉะนั้นท่านก็ลองเอาประสบการณ์ของผมที่ผมบอกไว้เนี่ยครับ เอามาคิดวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองมองหาความสมเหตุสมผลด้วยตัวท่านเองเปรียบเทียบกับสิ่งที่ พ่อค้า หรือคนที่ขายพระเนี่ยครับเขาแนะนำเขาบอกถึงวิธีการหล่อพระวิธีการสร้างพระอะไรแบบนั้นท่านก็เปรียบเทียบด้วยตัวท่านเองเลยครับ สิ่งที่ผมพูดถ้าจุดไหนมันมีข้อดีท่านก็ลองเอาไปปรับใช้หรือท่านก็ไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองครับ หลายๆคนที่ผมชวนพิสูจน์ชวนดูพระด้วย เทคโนโลยีด้วยวิทยาการเนี่ยครับเขาก็ได้แนวทางเป็นของตัวเองเขาก็ไปพิสูจน์มานะครับบางคนก็เล่าสู่กันฟังบางคนก็แชร์ข้อมูลอยู่ในกลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณพระเหรียญเนี่ยครับใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ไปพูดคุยตรงนั้น หรือจะพูดคุยที่ด้านล่างท้ายคลิปนี้ก็ได้ครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีพระปิดตาได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ